วันนี้ตำรวจมีการส่งข้อมูลเส้นทางการเงินของหัวหน้าแก๊งบรรพตรวมถึงผู้ร่วมขบวนการให้ทางปปง.ตรวจสอบเพื่อจะยึดทรัพย์ต่อไปแล้วนะครับ
ค่ะในขณะที่เจ้าตัวเองก็ยังคงถูกกักตัวสอบเค้นเพื่อที่จะหาผู้ที่บงการอยู่เบื้องหลังต่อไปค่ะ
ความคืบหน้าล่าสุดหลังจากที่เมื่อคืนนี้ตำรวจได้บุกจับกุมตัวนายหัสดินอุไรไพรวันหรือว่าผู้ที่ใช้นามแฝงว่าบรรพตได้ที่ห้องพักในโรงแรมเอวันย่านถนนเพชรบุรีตัดใหม่ก่อนจะมีการคุมตัวไปสอบสวนที่กรมทหารราบที่ 11 รักษาพระองค์ ล่าสุดนั้นนายหัสดินยังคงถูกสอบเค้นอยู่ในค่ายทหารเพื่อขยายผลหาผู้ร่วมขบวนการเพิ่มเติมหน่วยงานความมั่นคงเชื่อว่ามีผู้อยู่เบื้องหลังที่สูงกว่านี้คอยสนับสนุนทางการเงิน โดยพบว่านายหัสดินนั้นมีรายได้แต่ละเดือนไม่ต่ำกว่า 100,000 บาททั้งที่ไม่มีอาชีพเป็นหลักแหล่งโดยขบวนการนี้ถือว่าเป็นเครือข่ายใหญ่มีทั้งผู้บงการที่เป็นนายทุนหลายระดับผู้ผลิตสื่อผู้ปฏิบัติการหรือแนวร่วมที่ทำหน้าที่เผยแพร่ข้อความหมิ่นสถาบัน ซึ่งเจ้าหน้าที่ได้ส่งข้อมูลเส้นทางการเงินของนายหัสดินและผู้ร่วมขบวนการให้ปปง.ตรวจสอบต่อไปแล้วนะครับ ส่วนความคืบหน้าการดำเนินคดีกับผู้ต้องหาที่เผยแพร่แถลงการสำนักพระราชวังปลอมนั้นเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมาตำรวจนำตัวนายกฤษบุตรดีจีนผู้ช่วยแกนนำนปช.จังหวัดเพชรบูรณ์ไปขออำนาจศาลทหารฝากขังโดยทนายความได้ใช้โฉนดที่ดินมูลค่า2 ล้านบาทเป็นหลักทรัพย์ขอปล่อยตัวชั่วคราวแต่ว่าหลักทรัพย์ไม่สมบูรณ์ศาลจึงไม่อนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราว ส่วนคดีของนายนิรันดร์เยาวภาอดีตบรรณาธิการเว็บไซต์ผู้จัดการซึ่งมีการนำแถลงการปลอมไปลงเป็นข่าวนั้นวันนี้ทนายความได้ไปยื่นคำร้องคัดค้านการออกหมายจับโดยให้เหตุผลว่าผู้ต้องหาไม่มีเจตนาเผยแพร่แถลงการในลักษณะเสื่อมเสียและขณะนี้ศาลอยู่ระหว่างการพิจารณาครับ